อะไรอยู่บนเพดาน ผมเข้าพักโรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่ง ช่วงเช้าเหตุการณ์ปกติดีทุกอย่าง ตกช่วงค่ำ ผมอาบน้ำสระผมเตรียมตัวเข้านอน แต่ตอนล้างแชมพูสระผม ล้างยังไงก็ไม่หมด ล้างยังไงก็ยังมีฟอง ล้างอยู่นานจนผมเริ่มหัวร้อน และเอะใจ เหมือนมีอะไรมาดลใจ ให้ผมเงยหน้าขึ้นไปมองเพดาน เมื่อผมเงยหน้าขึ้น ผมเข่าทรุดในทันที นั่งแหกปากร้องขอความช่วยเหลือดังลั่น ผมเจอเด็กผู้หญิงไม่มีหน้า ลอยอยู่บนเพดาน แกล้งบีบยาสระผมลงมาใส่หัวของผม ผมมารู้เอาทีหลังจากแม่บ้านที่นั่น มีลูกของลูกค้าวิ่งเล่น แล้วล้มหัวฟาดพื้น เสียชีวิตในห้องน้ำ ระเบียงสยอง ผมอยู่หอพักกับเพื่อนอีกสี่คน นอนเล่นมือถือไปสักพัก ผมได้ยินเสียงเคาะประตู พอเปิดออกก็ไม่เจอใคร ผมก็นึกว่าเพื่อน เลยไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้ แล้วกลับมานอนเล่นมือถือต่อ สักพัก ประตูก็เปิดออก แล้วมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาในห้อง เดินผ่านกลางห้องไปตรงระเบียง แล้วก็กระโดดลงไป ผมงง อึ้ง ตกใจ รีบวิ่งไปดูที่ระเบียง ปรากฏว่าไม่เจอคนตกระเบียง ผมรีบวิ่งออกไปนอกห้อง ตายตายตาย ผมนี่แหละตาย คนแปลกหน้าคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าห้องของผมอีกแล้ว ผมวิ่งทะลุผ่านร่างนั้นไป แล้วหนีไปนอนกับเพื่อนเลย ใครในบ้าน วันนั้นผมเลิกเรียนเร็ว ผมเลยกลับบ้านก่อนคนอื่น กลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงๆ ก็ขึ้นไปเปิดแอร์นั่งเล่นเกมในห้อง ประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่ มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงบิดลูกบิดดังขึ้น ดังลั่นทั่วทั้งบ้าน ผมก็นึกว่าพี่แกล้ง ด้วยความรำคาญ ผมเลยเปิดประตูและตะโกนด่ามันออกไป มึงจะกวนตีนทำไมวะ แล้วก็ปิดประตูล็อกห้อง เล่นเกมต่อจนถึงช่วงห้าโมงเย็น ผมออกมาจากห้อง ลงมาชั้นหนึ่ง ปรากฏว่ายังไม่มีใครกลับบ้านเลย บ้านยังถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนา ลงกลอนทุกประตูยังไม่มีใครเข้าบ้านมาเลย ซานติก้าผับ ช่วงนั้นผับซานติก้าโดนไฟไหม้ใหม่ๆ ด้วยความที่บ้านผมอยู่ระแวกนั้น ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปดูซากที่เหลือจากไฟไหม้ มีคนแถวนั้นมาดูเหมือนกัน คืนนั้นตอนนอนผมรู้สึกหายใจไม่ออก ขยับตัวไม่ได้ แน่นหน้าอกไปหมด ลืมตาขึ้นมากะจะไปหยิบยาดม ผมเห็นร่างคนไหม้เกรียม นอนทับอยู่บนตัว มองไม่เห็นใบหน้า ผมตกใจกลัวมากๆ สวดมนต์ทุกบทที่เคยเรียนมา แต่เขาก็ไม่หายไป ผมก็สวดมนต์อีก ลืมตาขึ้นมาดู สามถึงสี่ ครั้ง สวดมนต์ก็ยังไม่ยอมไป ผมเริ่มรำคาญ ผมเลยพูดขึ้น ถ้าไม่ไปจะแช่งแล้วนะ เท่านั้นแหละครับ หลุดเลย ผมรีบวิ่งไปเปิดไฟและไม่กล้านอนต่อ รุ่งเช้า ผมรีบไปทำบุญใส่บาตรเลยทีเดียว ลิฟต์เฮี้ยน ตอนอยู่มหาลัย วันนั้นเลิกประมาณห้าโมงเย็น ผมออกห้องเป็นกลุ่มสุดท้าย เราเรียนกันชั้นสิบห้า พอเข้าลิฟต์ก็คุยเฮฮากับเพื่อนอีกห้าคน ลิฟต์มันก็ลงมาจอดที่ชั้นสิบ พอเปิดออกก็ไม่มีใคร กดปิด มันก็เปิดเปิดปิดปิด เหมือนกับว่ามีคนมายืนขวางลิฟต์เอาไว้ จู่ๆ เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งก็พูดขึ้น มีใครจะเข้าก็เข้ามาครับ พอพูดเสร็จ เสียงลิฟต์ก็ร้อง เตือนว่ามีคนเต็ม แต่ตอนนั้นมีกันอยู่แค่ห้าคน ลิฟต์มันจุได้ถึงสิบสองคนด้วยซ้ำ พวกเราก็เผ่นกันออกมา พวกเราก็มาบ่นให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็ทำหน้าแปลกๆแล้วบอกว่า ชั้นสิบมันมีประวัติ มีบางคนเห็นผีอยู่บ่อยๆ บางครั้งดึกๆก็มาเดินเล่น บางครั้งก็มานั่งห้อยขาแกล้งพี่ยาม ถือว่ารับน้องไปแล้วกันนะ ลางสังหรณ์ ผมเป็นคนชอบเที่ยวมากๆ เพื่อนชวนไปไหนผมก็ไปทุกครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวเหมือนทุกครั้ง แต่วันนั้นผมกลับรู้สึกไม่ดี ไม่อยากไป คลั่นเนื้อคลั่นตัว เหมือนมีสังหรณ์อะไรบางอย่าง บอกว่าอย่าไปเลย แต่เพื่อนก็คะยั้นคะยอจะให้ไปให้ได้ ผมก็ไป เพราะคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก ไปกันทุกครั้งอยู่แล้ว ผมรู้สึกไม่ดีตลอดทาง เที่ยวไม่สนุกเอาเสียเลย ระหว่างทางกลับบ้าน เพื่อนผมเป็นคนขับเกิดหลับใน รถคว่ำอย่างแรง ผมกระเด็นออกมานอกรถ หัวกระแทกกระจกอย่างแรง กะโหลกเปิด นอนโรงพยาบาลนานไปหลายวันกว่าจะหาย ใครในห้องแม่ วันนั้นผมนั่งดูทีวีอยู่ชั้นหนึ่งของบ้าน อากาศก็ร้อนๆ ผมเลยขึ้นไปอาบน้ำด้านบนบ้าน พออาบน้ำเสร็จ ผมเห็นแม่เดินเข้าไปในห้อง ผมเลยตะโกนเรียก แม่ แม่ แม่ปิดห้องไป ไม่ได้สนใจอะไร สักพัก ผมได้ยินเสียงแม่ตะโกนขึ้นมาจากด้านล่าง แล้วเดินขึ้นมาหาที่ห้องของผม แม่ถาม มีอะไร เรียกทำไม มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่า ผมรีบวิ่งเข้าไปดูที่ห้องแม่ ด้านในนั้นไม่มีใครอยู่เลย แม่บอกว่า เมื่อกี้แม่ไม่ได้เข้าห้องนะ แม่เพิ่งมาจากชั้นหนึ่งเนี่ย อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ แม่มองเห็นไหม วันหนึ่ง ผมกลับบ้านดึกประมาณสองทุ่มกว่าๆผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าซอยบ้าน ก่อนจะถึงบ้านจะเป็นป่าสองข้างทาง ตอนนั่งวิน ผมเห็นผู้ชายรูปร่างอ้วนๆ มืดๆดำๆ ยืนอยู่ตรงป่าริมถนนเลย ผมก็สงสัย เขาไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะ ไม่กลัวงู กลัวแมลงหรือยังไง ผมหันกลับไปมอง คนคนนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม พอถึงบ้านผมก็ถามแม่ แม่เห็นผู้ชายคนนั้นไหม ไปยืนอะไรตรงป่าตรงนั้นน่ะ แล้วผมก็ชี้ไปทางคนนั้น แม่บอก มองไม่เห็นนะ ไม่เห็นมีใครเลย เท่านั้นแหละครับ เข้าบ้านกันเถอะแม่ รถเมล์สยอง ผมขึ้นรถเมล์กลับจากคลองหลอด เพื่อไปบ้านที่วงเวียนใหญ่ ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มกว่าๆผมขึ้นรถเมล์สายหนึ่งคันเก่าๆ ผมยืนโหนรถเมล์ไม่ได้นั่ง เพราะเห็นคนนั่งที่นั่งเต็มไปหมด กระเป๋ารถเมล์ก็เดินมาถาม ทำไมไม่นั่งตรงนี้ ว่างนะครับ ผมหันไปมองแล้วตอบกลับไป ไม่ว่างนะพี่ มีคนนั่งนะ กระเป๋ารถเมล์ก็ถามย้ำ ตรงนี้น่ะเหรอมีคนนั่ง ผมก็บอก ใช่ครับ คนบนรถมองกันหมด หน้าซีดกันเป็นแถบ กระเป๋ารถเมล์คงรำคาญ นั่งทับตรงนั้นเลย คนคนนั้นหายวับไปกับตา ผมรู้สึกชาไปทั้งตัว ได้แต่ยืนนิ่งไม่กล้าขยับไปไหน พอถึงบ้าน ผมก็รีบลงเลย เงาใคร ผมนั่งหาเอกสารในห้องด้านในชั้นหนึ่ง หันหน้าไปทางห้องนั่งเล่นก็มืดๆ ทั้งสองห้องกั้นด้วยกระจกใส ผมเห็นคนนั่งอยู่ ตอนนั้นคิดในใจ คงเป็นเงาตัวเองนั่นแหละ แต่ตอนผมลุกขึ้น เงานั้นกลับไม่ลุกตาม ผมคิดว่าคงจะเป็นแฟนมานั่งดูทีวี ผมเลยเดินไปหา แต่กลับไม่เจอใคร ผมเดินรอบชั้นหนึ่งแต่ก็ไม่เจอใคร ผมเดินขึ้นไปบนห้อง เห็นแฟนนอนเล่นมือถืออยู่ ผมเลยถามแฟนไปว่าขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นบอกกันเลย แฟนบอกว่ายังไม่ได้ลงไปชั้นหนึ่งเลยนะ ผมงง ถ้ามันเป็นเงาของผม ตอนผมลุก ทำไมมันไม่ลุกตาม ได้แต่สงสัยว่ามันคืออะไร แต่ก็ไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้